สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณคำเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution Rebirth Battle Mode มา random ตัวละครกันเหมือนเดิมครับผม ความเดิมจากตอนที่แล้วผมได้เล่นเป็น Chaos Roy T ไปบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Dark Ultra ที่ไม่เหมือนใครและก็มีความเป็น iconic ในตัวเองอยู่นะ เล่นมันอยู่ตัวนี้ โอเคครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาดหรืออุลตร้าแมนให้เดาเลยนะ คุณได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาดอีกแล้วแน่นอนอุลตร้าแมนมันมีน้อย เฮ้ยน่าสนใจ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 ตัวนี้ไม่แย่ไม่แย่ Eleking ครับผม สัตว์ประหลาดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาไหลไฟฟ้า ก็จริงน้องได้รับแรงบันดาลใจมาจากปลาไหลไฟฟ้าครับผม ไม่รู้ว่าผู้ออกแบบนี้คิดอะไรอยู่นะ ไม่ค่อยมีความเหมือนปลาไหลไฟฟ้าแต่ skill เหมือนปลาไหลไฟฟ้าแน่นอนเรื่องการช็อตเนี่ยครับผมเขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว อุลตร้าแมนอากูไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณพี่ หายหน้าหายตากันไปนานเลย ตบไป ผลักไปจับมานี่เดี๋ยวเราจับ จับ เอาหางพันอันนี้ combo ครับผม อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วต้องช้ากว่านี้ช้ากว่านี้ ขออีกรอบนึง มันต้องมีมันไม่มีจังหวะเลยเว้ย <laughs> อีกรอบนึง ขอหน่อย ต้องมีจังหวะครับผม นี่แน่ ได้แล้ว สวย เจอนี่หน่อยเป็นไงช็อตไฟฟ้า power up โอ๊ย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  อุ้ยมันไม่ให้กูจับแล้วเว้ย เฮ้ยเอื้อ ผลักไป มันจะ combo มันจะ combo ไอ้นี่มันจะ combo โอ้ กระแทกเข้าไปเอื้อ อุ้ย ทำกันแสบนะเราอะ กระแทก มานี่ขออีกรอบนึง ช็อตไฟฟ้า พิกาชู โอ้ยไม่ติด ติดเล่นไปหน่อย <laughs> อีกรอบ มานี่ สวย เร็วไปอ่ะเรา combo ไวอีกแล้วอ่ะ มาดูท่าแรกกันนะผม ฟันขาวสวยใช้แปรงสีฟันอะไรครับคุณ Eleking เป้ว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 อุ้ยกี่ดอกเนี่ย โห เน้นเน้น เฮ้ยอันนี้คือหน้าท้องกระแทกเหรอ ชอบความแบบชาร์จนะน่ารักดี แต่แบบมันไม่โดนอ่ะ ขอจับหน่อย คอมโบรอบสุดท้ายครั้งนี้ต้องติด โอ้โหแม่งอายคนดูเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกรอบ เราเหลือเวลาตั้งเยอะ สวยนี่เน่ จักรจี้ไม่ล่ะไอ้หนุ่ม ปิดจ็อบเลยละกัน ท่าอะไรเนี่ย เฮ้ย ใช้หางเหรอ มาแล้ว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  ช็อตไฟฟ้าปิกาจู ยังไม่แรงพอขออีก ขออีก เอาอีก โอ้โห <laughs> เฮ้ย ทุกคน โอ้โหเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยผมนี่อึ้งเลยนะเนี่ย Eleking ทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ เพราะโดยปกติแล้วผมเล่นแต่ story mode มาตลอดไงอันนี้ก็เพิ่งมาเล่นนะครับผมแล้วก็เพิ่งมาจับสัตว์ประหลาดด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามี skill อะไรบ้างแต่ก็แอบไปดูช่องต่างประเทศมาคร่าวๆแล้วว่าตัวนี้ต้อง combo แบบนี้ตัวนี้ต้อง combo แบบนี้ครับผม แค่ไม่รู้ว่า ulti ของมันอะคืออะไร เจโรนิมอน ตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ต้องจริงจังครับผม อันดับแรก กระแทกเข้าหามันก่อน ขออนุญาตช็อตไฟฟ้านะจ๊ะ ช้าไปว่ะ โอ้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 เกือบแล้ว ผลักไป กระแทกไปสวยกระแทกอีก มานี่ โอ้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 อุ้ยมัน combo แล้วเอื้อเอื้อ อย่าให้มัน combo เด็ดขาดไอ้เจโรนิมอนเนี่ย ไม่งั้นงานงอกแน่ มานี่เลย สวย เดี๋ยวเวลาชาร์จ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 ขอชาร์จหน่อยขอชาร์จชาร์จก่อนชาร์จก่อน มันไม่ให้กูชาร์จเลยเว้ยโอ้โหเอื้อ นี่แน่ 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 ลงมานี่ ทับ สวย เออ นั่นแหละ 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 ขอเอาคืนบ้างละ เจอนี่หน่อย ฟันขาวสะอาด ถ้าไม่ตาย ดาวกระจายพิฆาตช่วงช่วงช่วง4 5 6 7โอ้โห7ดอกเลยเหรอ ใช้ได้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  โอ้ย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 มันชาร์จพลังมันชาร์จพลังไอ้นี่มันเล่นระยะไกลได้ โอ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ย combo ไม่ติดสวย งั้นพี่ขอ combo บ้างน้อง แต่ต้องใช้สมาธิหน่อย ต้องใช้สมาธิจริงๆว่ะ <laughs> ห้ามคุยเลยอะ ต้องรอจังหวะ นี่ขนาดไม่คุยแล้วเนี่ยนี่ขนาดไม่พูดนะเนี่ยยังเสียสมาธิเลย อ่ะช่างมันเถอะผมไม่ combo ละ ผมไม่ combo ละเอาเป็นว่าที่ผ่านมา combo มาเยอะมากพองั้นคราวนี้ก็แค่นี้ละกัน ตบ ปั่น โอ้ยโอ้โอ้ยโอ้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  โอเค ผมว่ามีทางเดียวที่ต้องชนะได้ก็คือต้อง combo เท่านั้นครับผมเจโรนิมอนเนี่ยต้อง combo ตอนนี้คนดูเริ่มด่ากูแล้ว มึง combo ไม่ติดสักทีเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย สวย ปิด job เลยแล้วกันอย่าเล่นกับเจโรนิมอนเยอะ ขออีกรอบหนึ่ง ฟันขาวสะอาด ถ้าไม่ตาย จะอะไรดีนะอาร์มใบมีดพิฆาต <laughs> นึกภาพไม่ออกนึกชื่อไม่ออก เฮ้ย เกือบแย่ เกือบไม่รอด ถ้าโดนเจโรนิมอน combo แล้วก็ใช้ skill ulti เมื่อไหร่แล้วก็บอกเลยครับผมงานนี้ได้ไปต่างโลก แน่นอนอะไรคือต่างโลกวะต่างโลก ตัวที่3มาดูกันว่าจะเป็นอุลตร้าแมนหรือเปล่า อ้าวไกอาอุลตร้าแมนไกอา เจอกันอีกแล้วไอ้หนุ่ม ชูวัต กับอุลตร้าแมนเนี่ยมันต้อง combo ติดแล้วไหมล่ะ ใช่ไหม อุลตร้าแมนเนี่ยของชอบ Eleking เลย โอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น combo ไม่ติดมากี่รอบแล้วเนี่ยเรา อุ้ย กระแทกเข้า เฮ้ยท่านี้แบบกวนตีนดีนะ <laughs> ตบไปเรื่อยๆตบไปเรื่อยๆอ่ะ สวย นั่นแหละ มาเลย โอ้โหมันไวกว่า มันไวกว่า มาเลย ขอท่าไม้ตายนี้ละกัน ฟันขาวสะอาด ใบมีดพิฆาตเจ็ตแช็ก เอาไปกิน ชุบ มันโคตรแรงเลย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย R2 คือการชาร์จ ไฟฟ้าให้กับตัวเองเหรอ เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ เฮ้ยถ้าชาร์จไฟฟ้าให้กับตัวเองแล้วก็อย่าบอกนะว่า combo จะแรงกว่าเดิม น่าจะแรงกว่าเดิมมั้งคิดว่า กระแทก เข้ามาเข้ามา อุ๊ย สวยช็อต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 เข้าไปช็อตมัน แบบนี้แหละแบบนี้ อ๋อช่างมันเถอะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ combo ยากนะเราไม่รู้ว่ามันจะ จังหวะของการช็อตอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ ใครที่จับจังหวะการช็อตของ Eleking ได้ช่วยบอกหน่อยว่ามันมี trick ยังไงบ้างผมเองก็แบบรอจังหวะอยู่นะ รอจังหวะอยู่อยู่ดีๆก็ขึ้นมาปุ๊บ ไม่ทันละ มันต้องแบบมีสติอยู่ตลอดเวลา พิคา จู ยานั่นแหละ ถึงกับแน่นิ่งไปเลย น้องหน้าตาน่ารักนะแต่บางทีก็กวนตีนอยู่ <laughs> ตัวที่4ครับผม เป็นอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดกันแน่ แต่ผมว่าต้องเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอน ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็ มาดูกันว่า โอ้โหมึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย นั่งไม่ติดเบาะแล้วตอนเนี้ย อันดับแรกช็อตก่อน เปิดมามึงก็เอากูเลย <laughs> โอ้โห โอ้ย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  โอ้โห เชี่ยแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห คือ กูเจอไปแบบนี้กูแพ้เลย <laughs> กูไปไม่เป็นเลยจริงๆ อือหือ อ๋อเจ็บ งูแม่งโคตรแรงเลยอะ สวย เข้าไปจับ ช็อต ไม่ติดอีกละอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแต่ผมว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่แย่นะ เออ แบบนี้ดีกว่ามันดูแบบต่อเนื่องดี แม่งแทบไม่ได้หายใจละ กดเร็วไปอีกแล้วกดเร็วไปอีกแล้ว ก๊อกแรกได้นะก๊อกสองก็ได้ละก๊อกสามนี่แหละปัญหา ปิ้ว ปิ้ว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 แอชปิ้ว เต็มเต็มครับผมสวยอยู่สวยสวยสวย เออแบบนี้แหละโหนึกว่ากูจะแพ้มาละ กระแทกเข้ามา อุ้ยแม่งหมดเร็วกว่าเอื้อ โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่นะชิบหายแล้วเอื้อ ขอช็อตหน่อย จับ สวย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ finish time ได้แล้วทุกคน มาครับโอ้โห เชี่ย แม่งโคตรลุ้นเลยอะ ต่างคนต่างเลือดกระพริบ คือจะตุยให้ได้ทั้งคู่ แต่ก็นะ ใครไวกว่าก็ได้เปรียบกว่า เจอนี่หน่อย ช็อต ช็อตไปอีก จัดไปแบบเบิ่มๆเลยไอ้หนู ย่า นั่นแหละ คือถ้าจะให้ดีหน่อยนะ มึงช่วยทำให้ตัวละครมา combo ง่ายๆหน่อยก็ดี <laughs> แอบยากมาก เฮ้ยแต่ถ้ามัน combo ติดผมว่ามันก็เป็นตัวที่อันตรายเหมือนกันนะ มันช็อตแบบต่อเนื่องมากเลยอะจริงๆตัวสุดท้ายผม ultraseven แน่นอนคู่ปรับตลอดกาล มาเลย Let's go bro ตบเข้าไปตบเข้าไป อุ้ยกระแทกทั้งคู่ โอ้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 อุ้ยมันเร็วอะเนี่ยเซเว่นเร็วอยู่ นี่แน่ นี่แน่ ตบไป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  กระแทก ตบ สวย ขอจับหน่อย ได้เวลา combo ฮิยา สวยสวยมาก นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เสริมด้วย ไฟฟ้าสถิต และยิ่งอยู่ในน้ำด้วย Eleking น่าจะแกร่งกว่าเดิมอีก อู้ มันเจ็บนะ ได้เปรียบกว่าเรื่องระยะเนี่ย นี่แน่ งั้นเอาท่านี้ไปกินก่อนละกัน ฟันขาวสะอาด ใบมีดพิฆาต เอาจริงๆแล้วถ้าคิดเล่นๆนะ ใบมีดนี้อาจจะเป็นขี้ฟันของมันก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ โว้ กระแทกเข้าไม่โดน งั้นจับเลยแล้วกัน ช็อตไฟฟ้า สวย เอาล่ะ นี่คือของจริง ซาโยนาระไอ้หนู มานี่มานี่มานี่เข้ามาใกล้ๆและนี่คือของขวัญชิ้นพิเศษ สำหรับคู่ปรับตลอดกาลอย่างเจ้า ช็อต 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 พิคา จู อ้าว ไม่ขยับแล้ว ไม่ลุกมาเล่นกันหน่อยเหรอ อ๋อหมดสนุกแล้วอ่ะ โอเคครับผม ประมาณนี้ละกันสำหรับ Eleking นะครับผม <laughs> เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมใช้คำว่า combo ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเพราะมันจะเล่นกับจังหวะนะครับผม ถ้ากดเร็วไปก็ combo ไม่ติด แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ากด combo แล้ว combo ไม่ติดใช่ไหม มันจะมีจังหวะที่ศัตรูกำลังจะล้มกับพื้น เราก็เข้าไปตบครับผม แล้วก็จับใหม่เหมือนเดิม เหมือนที่ผมทำกับคาสึเฮดเดอร์เมื่อกี้นี้เลย โอ้โห ถ้าไม่มีท่าแบบนี้ รับรองว่า Eleking ได้ตุยก่อนเริ่มเกมไปประมาณสัก 2 3 4 5 วิแน่นอนนะผม โอเค แล้วเหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าวันนี้ผมเล่น ผิดพลาดตรงไหน หรือเล่นขัดใจใครหลายๆคนตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน